สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันกับ e s i Studio นะเดี๋ยววันนี้เรามาวัดกันปอนต่อปอนของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมนะครับในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร 2020 นะเรามาวัดกันเลยปอนต่อปอนตำแหน่งต่อตำแหน่งนะครับระหว่างอังกฤษกับอิตาลีนะว่าใครดีใครได้หรือว่าตำแหน่งไหนที่จะดูเด่นเป็นพิเศษหรือมีตำแหน่งไหนที่ดูแล้วน่าต้องมีการปรับแก้ไขถ้ายังไงสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าเป็นไปได้กด sub ให้ E Side Studio ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับก่อนเราจะไปดูตำแหน่งแต่ละตำแหน่งที่น่าจะลงในค่ำคืนของวันอาทิตย์นะครับเรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมก่อนดีกว่านะว่า 5 นัดหลังสุดของอิตาลีกับอังกฤษนะตั้งแต่ปี 2012 มาเลยนะครับเจอกัน 5 นัดนี่ใช้คำว่าผลเนี่ยค่อนข้างสูสีและใกล้เคียงกันมากนะครับผลัดกันชนะครั้งละ 1 ทีมนะ และก็เสมอกันไป3 ครั้งนะครับแล้วก็สกอร์ในแต่ละครั้งที่มีการยิงกันนี่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะและประตูที่ยิงได้ก็ไม่ได้เยอะมากด้วยมันทำให้เราเห็นเลยครับว่าทั้ง2ทีมนี่ค่อนข้างเคี่ยวนะครับยิงไม่ได้เยอะแล้วก็เสียไม่ได้เยอะเลยนะ เรามาดู line up ที่น่าจะเป็นไปได้ของทีมชาติอิตาลีกันก่อนดีกว่านะครับอิตาลีน่าจะมาในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับซึ่งเป็นระบบเก่งของทางโรเบโต มันชินีที่ใช้ ในการแข่งขันในรอบนี้เลยนะผู้รักษาประตูยังเป็นคนเดิมครับสุดยอดผู้รักษาประตูดอนนารุม่านะซึ่งดอนนารุม่านี่ต้องใช้คำว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีและค่อนข้างเด่นนะจนเราลืมไปเลยว่าดอนนารุม่าเองปีนี้มันเพิ่ง22เข้า23เองนะไอเด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะครับเตะให้ทีมสโมสรร่วม200กว่านัดละทีมชาตินี้ก็ติดทีมชาติค่อนข้างเยอะเลย ส่วนแผง back four ของอิตาลีคู่เซนเตอร์ยังเป็นคิเอรินี่ยืนคู่กับโบนุชชีเหมือนเดิมครับขวานี่เป็นลอเรนโซนะส่วนซ้ายน่าจะเป็นเอเมอร์สันเหมือนเดิมเพราะทางสเปนาโซรานี้ได้ทำการถอนตัวไปเรียบร้อยละจะเป็นเอเมอร์สันลงมาเฝ้าทางด้านซ้ายแทนนะครับ3ตัวกลาง ตัวเก๋าประกอบด้วยจอร์จินโญ่ครับเบเลล่าแล้วก็เวลติซึ่งเป็น3ตัวกลางหลักที่แทบจะไม่มีการเปลี่ยนตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเลยนะครับถือว่าเป็น3ตัวกลางที่ทางมันชินี่ค่อนข้างไว้วางใจส่วน3ตัวหน้าเนี่ยหน้าเป้ายังเป็นอิโมบิเล่เหมือนเดิมครับแล้วมีตัวหน้าต่ำอย่างอิซิเย่คอยคุมจังหวะนะแล้วมีตัวทีเด็ดจากเจ้าหนูเคียซ่านะครับเคียซ่าซึ่งเคียซ่าเนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยได้ลงเป็นตัวสำรองนะแต่ส่วนในรอบน็อกเอาท์เนี่ยทางมันชินี่เห็นฟอร์มแล้วก็ดูแล้วดูเล่นค่อนข้างดีนะเลยให้เป็นตัวจริงตั้งแต่รอบ16ทีมจนมาถึงรอบชิงนี้ก็น่าจะได้โอกาสในการทำเกมนะครับเพราะเป็นคนที่ใช้คำว่าสามารถกระชากลากเลื้อยได้เนาะ เราข้ามมาดูของฝั่งอังกฤษครับของฝั่งอังกฤษน่าจะใช้แผนเดิมเลย 4-2-3-1 ซึ่งเป็นแผนที่กำราบเยอรมนีมาได้แล้วก็เอาชนะเดนมาร์กในรอบรองชนะเลิศมาได้นะครับเพราะว่ามีกูรูบางกลุ่มว่าพอถึงนัดชิงและอังกฤษอาจจะปรับไปใช้เป็นแผน3หรือเปล่าเป็น 3-5-2 หรือว่า 3-5-1 หรือเปล่าซึ่งในความคิดผมโอเคครับ 3-5-1 ถือว่าเป็นแผนที่ดีแต่ถ้าเลือกเป็น 4-2-3-1 เปอร์เซ็นต์การครองบอลของอังกฤษก็จะดีขึ้นแล้วก็ในใช้คำว่าพอเจอทีมที่มีกลางเด่นๆกลางดีๆเหมือนตอนที่เจอเยอรมันซึ่งแผนนี้ก็ตอบโจทย์แล้วก็ทำได้ดีเลยคิดว่าน่าจะเป็น 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็ถือว่าใช้คำว่าเป็นตัวดีเลยครับและเขาดาวจะได้ถุงมือทองคำด้วยนะคือจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับผมส่วนคู่เซนเตอร์ยังเป็นแม็กควายกับสโตนครับคู่นี้ไม่มีปัญหายืนปราการได้แข็งและเหนียวแน่นมากๆซ้ายเป็นอ้วนชอนะครับส่วนขวาน่าจะเป็นคายวอลเกอร์เพราะว่าคายวอลเกอร์ในรอบน็อกเอาท์เนี่ยโชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีและเล่นกับทางดีแคนไลท์หรือบูกาโยซาก้าได้ค่อนข้างดีนะส่วนมิดฟิลด์ตัวรับ2ตัวครับเป็นคาวินฟิลิปกับดีแคนไลท์เจ้าประจำ2คู่นี้ไม่ใช้คำว่าไม่เจ็บไม่ตายนี้ได้ลงแน่นอนเพราะเซาเกตค่อนข้างชอบนะครับ3ตัวหน้าต่ำจะเป็นสเตอร์ลิงเมสันเมาส์และบูกาโยซาก้าซึ่งตามจริงสเตอร์ลิงกับเมสันเมาส์อ่ะน่าจะ 100% ครับส่วนทางขวาก็ต้องมาเดาทางเซาเกตอีกทีแหละว่าเซาเกตจะเลือกเป็นซาก้าหรือว่าเป็นโฟเดนหรือแม้กระทั่งเป็นโจดอนซานโชนะซึ่งตัวเลือกสั่งฝั่งทางด้านขวาเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่รอบน็อกเอาท์2นัดล่าสุดเนี่ยมันเห็นแล้วว่าเซาเกตเนี่ยค่อนข้างชอบบูกาโยซาก้าในช่วงแรกเอามาเหมือนคล้ายๆดึงกำลังทางแบ็คของทางฝั่งตรงข้ามนะส่วนหน้าเป้ามีตัวเดียวครับแฮร์รี่เคนคนอื่นที่ติดมาเนี่ยไม่มีโอกาสได้ลงครับถ้าแฮร์รี่เคนไม่ขาหักก่อนนะ <laughs> คราวนี้เรามาเทียบกันตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยดีกว่าครับมันเป็นอะไรที่เป็นการเปรียบเทียบและค่อนข้างมันนะครับเราเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูเลยจอร์แดนพิกฟอร์ดปะทะกับดอนนารุม่าคู่นี้ถือว่าเป็นการปะทะกันที่ค่อนข้างมันนะด้วยสถิติของรอบน็อกเอาท์ที่ผ่านมาแต่ถ้าเราเทียบจาก ชื่อสัตว์ <laughs> แต่ถ้าเราเทียบจากชื่อชั้นจริงๆเนี่ยดอนนารุม่าค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะด้วยความที่ว่าคือดอนนารุม่าในลีกก็โชว์ฟอร์มค่อนข้างดีส่วนในรอบน็อกเอาท์นี่ก็ถือว่าช่วยอิตาลีในเกมรับได้ค่อนข้างเหนียวแน่นเลยแต่ถ้าเอาจากสถิติรอบน็อกเอาท์ของยูโร 2020 เนี่ยจอร์แดนพิกฟอร์ดถือว่าดีกว่านะครับเพราะว่าทำ clean sheet มาแล้ว 5 นัดอาจจะด้วยคู่เซนเตอร์หรือว่าทีมที่เจอด้วยส่วนอิตาลีเนี่ย ทางดอนนารุม่าเนี่ย clean sheet มาแค่ 3 เลยทำให้ว่าพิกฟอร์ดกับดอนนารุม่าสำหรับผมตัดสินให้พิกฟอร์ดชนะ <laughs> ชอบเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเราวัดจากสถิตินะว่าดูแล้วทางพิกฟอร์ดดูมีความหวือหวาดู อาจจะไม่นิ่งเท่าดอนนารุมม่าแต่มันก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นลักษณะของประตูของทีมชาติอังกฤษในยุคใหม่นะค่อนข้างแบบดูลนๆดูจิ๊ดจ๊าดนิดนึงแต่ก็ยังโชว์ผลงานได้ดี คราวนี้เรามาดูคู่เซนเตอร์แม็กควายกับสโตนวัดกันกับทางคิลินี่และโบนุชชีนะแม็กควายกับสโตนกับโบนุชชีและคิลินี่เนี่ยถามว่าตามจริงคู่เซนเตอร์ของทั้งสองทีมเนี่ยสไตล์ค่อนข้างต่างกันเลยนะครับเพราะว่าคิลินี่กับโบนุชชีเองถือว่าเป็นเซนเตอร์สไตล์ปักหลักนะยืนปักหลักอยู่หน้ากรอบประตูแทบจะไม่ค่อยเติมเกมรุกมากนักแล้วก็จะไม่มีส่วนร่วมกับการ pressing แดนกลางมากนะครับจะเป็นคือรับหน้าที่เกมรุกอาจจะด้วยส่วนหนึ่งด้วยอายุด้วยแต่ต่างกันจากแม็กควายกับสโตนนะครับแม็กควายกับสโตนถือว่าเป็นคู่เซนเตอร์ที่เติมบอลโคตรมัน เล่นลูกกลางอากาศได้ดีลูกกับพื้นก็เข้าค่อนข้างแข็งแกร่งแต่ก็จะมีปัญหาอยู่อย่างเดียวตรงเรื่องความชัวร์และความแน่นอนในการรับกับกองหน้าที่มีความเร็วเนี่ยคิลินี่กับโบนุชชีเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าถ้าเปรียบเทียบได้จากนัดที่เจอทางที่อิตาลีเจอเบลเยียมนะเห็นได้ชัดเลยว่าทางโบนุชชีนี่เอาลูกากูนี่อยู่หมัดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งตัวคิลินี่ก็ซ้อนทางโบนุชชีได้ค่อนข้างดีเลยทำให้ว่าคู่แม็กควายกับสโตนเจอกับคิลินี่กับโบนุชชีนะผมมองว่าคิลินี่กับโบนุชชีดูมีภาษีมากกว่าแต่ถ้าเป็นเรื่องเกมลุกแม็กควายกับสโตนน่าจะดูดีกว่าและน่าจะมีโอกาสเติมไปทำประตูได้มากกว่านะครับ คราวนี้เรามาดูตำแหน่งต่อไปเรามาดูแบ็กซ้ายขวาเลยครับแบ็กซ้ายขวาเนี่ยของอิตาลีเป็นเอเมอร์สันกับลอเรนโซนะครับต้องมาเจอกับลุคชอและคายวอลเกอร์ซึ่งถือว่าเป็นใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเป็นแบ็กที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วก็ตัวสถิติต่างๆก็จะค่อนข้างเหมือนกันแต่จะต่างอยู่อย่างเดียวตรงฝั่งที่เป็นของเอเมอร์สันแค่นั้นเองเพราะว่าเอเมอร์สันเนี่ยต้องเจอกับคายวอลเกอร์ซึ่งเอเมอร์สันถือว่าเป็นแบ็กที่เติมเกมได้ดีแต่จังหวะเติมเกมก็หลุดค่อนข้างบ่อยแล้วไปเจอฝั่งคายวอลเกอร์ที่มีความเร็วสูงเติมเกมโคตรมันถือว่าแบ็กซ้ายขวาระหว่างลุคชอกับคายวอลเกอร์เจอกับเอเมอร์สันและโลเรนโซผมให้ทางลุคชอกับคายวอลเกอร์มีภาษีในการทำเกมที่ค่อนข้างดีกว่าแล้วมีการใช้คำว่าเกมรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าในจุดนี้ผมมองว่า ลุคชอกับคายวอลเกอร์ดีกว่านะครับคราวนี้เรามาดูคู่กลางเนี่ยถ้าเราเปรียบกันเนี่ยเป็น3ตัวเลยครับคู่กลางของอังกฤษนี่คือคาวินฟิลิปดีแคนไลท์แล้วก็เมสันเมาส์ไปเจอกันกับเบเรล่าจอร์จินโยแล้วก็เวลติ ซึ่งคู่กลาง 3 ตัวเนี่ยเป็นคู่กลางที่ค่อนข้างต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ คู่กลางของอิตาลีเองเป็นคู่กลางสไตล์การต่อบอลเคาะบอลเดินหาพื้นที่ แล้วก็ใช้พื้นที่แคบๆให้เป็นประโยชน์ ส่วนคู่กลางของทีมชาติอังกฤษเองนี่ถือว่าเป็นคู่กลางที่เป็นคู่กลางตัวตัดบอลทั้งตัวคาวินฟิลิปเองหรือดีแคนไลท์เองจะมีทางคาวินฟิลิปบางครั้งที่มีดันตัวเองขึ้นไปเป็นเหมือน playmaker ยืนคู่กับเมสันเมาท์แต่ส่วนดีแคนไลท์นี่คือเป็นสายเก็บกวาดหน้าปากประตูให้กับทางทีมชาติอังกฤษเลยนะ เป็นกลางตัวตัดเกมที่ดีตัวหนึ่ง ส่วนเมสันเมาท์นี่ก็จะเป็นหน้าสไตล์แบบ กึ่งกึ่งเป็นหน้าต่ำเลย ไม่ได้เชิงเป็น playmaker 100%ซึ่งถ้าในเกมรับต้องมองว่าในเกมรับเนี่ยทางอังกฤษอ่ะดูมีภาษีมากกว่า เพราะด้วยความที่ว่ามีดีแคนไลท์อ่ะค้ำอยู่หน้าคู่เซนเตอร์ แล้วคอยปัดกวาดในจังหวะลูกหลุดมาของแดนกลาง เลยทำให้อังกฤษน่ะในเกมรับในแดนกลางอังกฤษดูดีกว่า แต่ในทางกลับกันครับในเกมรุกก็จะมีความต่างตรงที่ว่า ในเกมรุกเนี่ยจอร์จินโยเองเวเรติและทางตัวเบเรล่าเนี่ยค่อนข้างเกาะกันเหนียวแน่นนะค่อนข้างอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน พอเขาไปอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนการทำเกมรุกหรือการเสียบอลในแดนกลางนี่ก็จะยากกว่า เลยทำให้ถ้าในเกมรุกผมมองว่าเบเรล่าและจอร์จินโยและเวลติเนี่ยมีภาษีในการทำเกมรุกดีกว่า แต่ก็ต้องดูอีกทีครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าอังกฤษเลือกใช้มิดฟิลด์ตัวรับถึง 2 ตัว ถ้าทางอิตาลีไม่สามารถครองบอลได้นี่ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ เพราะว่าไม่สามารถครองบอลกลางสนามได้ เปอร์เซ็นต์การที่จะโดนอังกฤษสวน หรือว่าแทงจากตรงกลางก็จะมีมากขึ้นด้วยความที่ว่ามีเมสันเมาท์เป็น playmaker หลักอยู่แล้ว ส่วนอิตาลีนี่จอร์จินโยเป็น playmaker ก็จริง แต่จะดันตัวเองลงมาต่ำแต่ก็ไม่ได้ต่ำถึงกับเป็นตัวมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งตัวนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียที่เปิดช่องว่างให้หน้าของอังกฤษไปเจอตัวตัวกับคิเลนี่กับโบนุชชีได้ง่ายนะ เรามาดู 3 ตัวหน้าดีกว่าครับ 3 ตัวหน้าของอังกฤษนี่คือสเตอร์ลิงแฮร์รี่เคนแล้วก็บูกาโยซาก้า เจอกับอิมโมบิเล่ อินซินเย่และเคียซ่า หน้าต่ำทั้งซ้ายและขวาทั้งอินซินเย่กับเคียซ่าต้องมาเจอกับสเตอร์ลิงกับซาก้าต้องยอมรับว่าคู่นี้กินกันไม่ลงจริงๆ ด้วยสถิติเอยหรือแม้การทำประตูเอยมันใกล้เคียงกันค่อนข้างมาก แล้วสไตล์ฟุตบอลจะค่อนข้างคล้ายกัน อินซินเย่กับสเตอร์ลิงนี่ก็จะมีความจี๊ดจ๊าดการหาพื้นที่ในช่องแคบๆ หรือแม้กระทั่งความเร็ว ส่วนบุกโยคาซาก้ากับเคียซ่านี่ก็แทบจะสาย winning เหมือนกันเลย การกระชากลากเลื้อยการเลี้ยงกินตัวหรือแม้การตัดเข้ากลางเพื่อทำประตูทำได้ดีทั้งคู่ แต่มันจะต่างในแดนหน้ามันจะต่างอยู่แค่คนเดียวคืออิมโมบิเล่กับทางแฮร์รี่เคน อิมโมบิเล่ในทัวร์นาเมนต์นี้ต้องยอมรับนะครับว่า ยังโชว์ฟอร์มไม่ได้ดีเท่าที่ควร ไม่ได้เหมือนตอนที่เขาเล่นอยู่กับทางราซิโอนะ ส่วนแฮร์รี่เคนก็เพิ่งปลดล็อกมาได้เมื่อ 2 นัดที่ผ่านมา แต่ต้องยอมรับว่าแฮร์รี่เคนมีส่วนร่วมกับเกมรุกของอังกฤษค่อนข้างมาก ทั้งการต่อบอลการมารับบอลต่ำการแทงทะลุช่อง หรือแม้กระทั่งการจบสกอร์ เคนจะค่อนข้างเหนือกว่า ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่าง 3 ตัวหน้าของอังกฤษแล้วก็ทางอิตาลี ผมบอกเลยครับตัวแปรสำคัญคือหน้าเป้า ผมเลยให้อังกฤษเพราะว่ามีแฮร์รี่เคนที่ค่อนข้างโดดเด่นกว่าอิโมบิเล่จังหวะสุดท้ายเคนค่อนข้างคมกว่า เลยทำให้อังกฤษน่าจะมีโอกาสชนะได้ในเกมนี้ คือโดยส่วนตัวผมมองว่าบอลของทางมันชินี่จะคล้ายๆของอังกฤษของเซาธ์เกตเลยคือ พอเวลาเล่นไปปุ๊บมันก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นสวยไหมหรือว่าสรุปแล้วมันไม่สวย แต่มันก็เล่นตามแผนของมันไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพไปเรื่อยๆเราดูไม่ออกเลยนะครับว่าสรุปแล้วทั้งสองทีมเนี่ยไปเน้นเกมรุกหรือเน้นเกมรับทั้งตัวอังกฤษและอิตาลีเลยนะ แต่ถ้าคุณมีช่องเมื่อไหร่เนี่ยคุณโดนฉวยโอกาสจากความผิดพลาดทันที และทุกคนก็มีอิสระในการเล่นที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นความถนัดของตัวเองในแต่ละแบบเลย เปลี่ยนใครลงก็จะเล่นอีกอย่าง คือจะไม่ได้แบบพอเปลี่ยนมาปุ๊บแล้วจะเล่นเหมือนตำแหน่งที่ทางโค้ชตั้งไว้นะ เลยทำให้มองว่าบอลคืนนี้ค่อนข้างน่าจะใช้คำว่าฉกฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของทางผู้เล่นนะ ซึ่งถ้าให้ผมฟันธงหรือว่าให้ผมวิเคราะห์ว่าความเป็นไปได้ที่ใครจะชนะนะ เอาจริงๆคือผมในทั้ง 22 คนของที่ลงไปเนี่ย มันจะมีอยู่ 2 คนที่มีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นจุดอ่อนและทำให้สามารถเจาะได้คือทางคิเลนี่และโบนุชีด้วยความที่ว่าอังกฤษมีผู้เล่นวัยเยาว์ค่อนข้างเยอะ speed ค่อนข้างดีการกระแทกค่อนข้างหนัก อายุของคิเลนี่กับโบนุชีรวมกัน 2 คนนี่ 70 แล้วนะ คน 136 คน 134 นะ ผมเลยมองว่าพอไปเจอผู้เล่นคล่องแคล่วอาจจะพลาดท่าได้เลย แล้วอีกอย่างที่น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญของนัดนี้เลย ด้วยความที่ว่าอังกฤษได้เล่นที่เบรมบรีนะครับ แฟนบอลเข้าไปนี่ใช้คำว่าเกือบเต็มความจุนะ เปิดให้เข้าได้ 60,000 กว่าคนเลย เลยน่าจะมีผลแล้วก็ทำให้อังกฤษดูฮึกเหิมและดูคึกคักเป็นพิเศษนะ ด้วยความที่ว่าเป็นเจ้าบ้าน เลยมีความคิดว่าอังกฤษน่าจะปาดหน้าเข้าป้ายเป็นแชมป์ยูโรครั้งนี้ได้นะ ถ้ายังไงถ้ามีใครมีความคิดเห็นแตกต่าง หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็ฝากได้ลิงก์นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ มีไลฟ์สดเป็น cast ฟุตบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรขอบคุณครับผม แล้วเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ